น้ำพริกอ่องแต่ละที่ทานไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนพริกเราก็จะละเอียดเท่านี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เขาเดือดมะเขือเทศสุกอีกนิดนึงก็ใช้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าจะมาชวนทำน้ำพริกอ่องค่ะ บ้านเพื่อนๆทำยังไงคะน้ำพริกอ่องใส่อะไรกันบ้างเอ่ย บ้านย่าใส่ตะไคร้นะคะ หอมมากเลยย่าเคยกลับใจไม่ใส่ตะไคร้นะคะ แบบที่บางคนบางบ้านเขาทำเนี่ยย่าก็กินมาทั่วเนาะ ไปทางเหนือเขาก็บางบ้านเขาก็จะใส่ แค่หอมหอมแดงอย่างเดียวค่ะไม่ใส่กระเทียมบางบ้านก็ใส่กระเทียม แล้วก็ไม่ใส่อ่าใส่ทั้งหอมแดงทั้งกระเทียม แต่บ้านย่าใส่ใส่รากผักชีค่ะรากรากผักชีนะคะเนี่ยรากผักชีเนี่ยค่ะแล้วก็ตะไคร้นะคะแล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมกระเทียมเยอะกว่านะคะเดี๋ยวย่าให้สัดส่วนไว้ใต้คลิปนะคะแล้วก็พริกพริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะย่าเอาแช่น้ำทำไมถึงต้องแช่น้ำพริกนะคะถ้าเราไม่แช่น้ำนะคะข้อหนึ่งปั่นยาก ข้อสองปั่นแล้วไม่แดงค่ะสีพริกสีพริกแกงก็ไม่สวยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่าย่าก็จะแช่น้ำนะคะบีบน้ำออกแล้วนะคะ ย่าใส่ไปสิบสองเม็ด เขาไม่เผ็ดนะคะพริกพวกนี้เขาไม่เผ็ดย่าจะปั่นก่อนนะคะเพื่อนๆปั่นก่อนแล้วค่อยค่อยเอาไปโขลกอะค่ะย่าโขลกไม่ไหว นี่ ปั่นเขาก่อนหยาบๆแล้วก็ค่อยเอาไปโขลก น้ำพริกอ่องแต่ละที่ทานไม่เหมือนกันนะคะ ย่าทานมาหมดละ ทานไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวลำพูนลำปาง สั่งมากิน ย่าก็ต้องกลับใจมากินอย่างที่แม่ย่าทำให้กินเนี่ย มีรากผักชีมีตะไคร้เนี่ยค่ะ บางบ้านเขาใส่ไข่ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เกือบได้แล้วนะคะเนี่ยแต่ย่าจะปั่นอีกนิดนึงเพราะว่า เขาก็ไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่อะค่ะมันไม่ไม่เหมือนพริกแกงเนาะ ย่าขยับก่อนนิดนึงเหมือนพริกเขาอะค่ะอยากจะปั่นอีกรอบนึงแล้วก็เอาลงไปโขลกกับหมูเนาะ เพราะว่าพริกอ่องเขาต้องใส่หมูด้วยเพื่อนๆ พอแล้ว นี่ค่ะย่าก็จะเอาใส่ไปในครกเอากลับใส่ไปในครกนะคะ เดี๋ยวย่าก็จะเอาไปโขลกค่ะกับกับหมู หมูนะคะเพื่อนๆเอาเอาถ้าเพื่อนๆทำนะเอาหมูติดมันนะคะ หมูหมูบดอะค่ะหมูสามชั้นก็ได้ค่ะ ถ้าเนื้อหมูแล้วไม่อร่อยเลยค่ะแข็งแข็ง ย่าก็จะเอาหมูนะคะใส่เข้าไป โขกให้แบบโขกเบาๆนะคะไม่ไม่ไม่โขกเยอะแค่จะคลุกให้เขาแบบ เนื้อเขาได้แบบกลืนกันไปอย่างนั้นนะคะ ส่วนพริกเราก็จะละเอียดเท่านี้นะคะเพื่อนๆ
สัดส่วนหมูกับสัดส่วนเครื่องเครื่องที่เราไปปั่นเนี่ยเดี๋ยวบอกใต้คลิปเนาะ
ใช่แล้วครับ
หมูนี่สุกไหมหรือว่าเป็นหมูหมูหมูดิบปกติ
หมูดิบค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาพริกพริกเนี่ยไปผัดอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค
นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปผัดนะคะอ่า ค่อยใส่มะเขือเทศนะคะใส่มะเขือเทศพอเราผัดให้หอมแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงเรานะคะมีผงชูรสนะคะน้ำตาลทรายน้ำปลาแล้วก็รสดีหมูนะคะป่าเราไปผัดกันเลยค่ะ ย่าตั้งเตานะคะแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนัก ร้อนจัดนะคะแค่อุ่นๆก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้หมูที่เราโขกไว้เมื่อกี้นะคะแต่พริกแกงเรายังใส่ไปไม่หมดนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่เพิ่มไปอีกนะคะ
ใส่ตามลงไปที่หลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือผัดหมูกับพริกแกงก่อนตอนนี้
ใช่ผัดไม่ผัดแค่ที่ครกเราโขกได้ไงเดี๋ยวมันจะมีแต่หมูถ้าไม่งั้นนะคะ อืม พริกแกงเราที่เหลือนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ
แล้วหนูทำปูทำไมคะ ไม่เอาไม่เอา โบโบนะ
เดี๋ยวเอา น้ำเติมนิดนึงนะคะเศษอายที่ติดเนี่ย <coughs> เสียดายค่ะตอนนี้กระเทียมโลละร้อยกว่า หอมกระเทียมแพงมาก ไฟอ่อนๆนะคะไปเรื่อยผัด เราผัดไม่นานนะคะเพื่อนๆเราใส่เครื่องปรุงเราลงไปเลยค่ะ
เมื่อกี้น้ำตาลใช่ไหม
ใช่น้ำตาล
แล้วตอนนี้ชูรส
อุ้ย <laughs> เมื่อกี้เนี้ยน้อยเดียวชูรสอันนี้น้ำตาลลูกถ้ากินชูรสเป็นถ้วยอย่างนี้เดี๋ยว
อ๋อ
เขาล่ำลือกันตายว่าเราไม่มีฝีมือทำกับข้าวน้ำปลาค่ะ
อ๋อ อ๋อก็ไม่รู้เห็นขาวๆเหมือนกัน
ค่ะอันนี้ก็รสดีค่ะ รสดีหมูเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำซุปหมูเราก็ใส่รสดีหมูไปนะคะ อ่ะแล้วทีนี้มะเขือเทศค่ะเพื่อนๆชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะย่าใส่ไปร้อยกรัม ทีนี้พอเขาเดือด อ่าแล้วเขาเรียกอะไรอะ ชิมรสอีกครั้งหนึ่งนะคะรสที่เราชอบนะคะ รสที่เราชอบสำหรับเพื่อนๆนะคะ รสที่เราชอบแล้วก็ ก็ปิดเตาได้เลยเพราะว่า เราไม่ต้องเคี่ยวอะไรค่ะ พอดีเลยที่ย่าชั่งมาแต่ว่าย่าไม่ได้บอกสัดส่วนน้ำนะคะที่ล้างอันนี้ลงไปก็ประมาณ ร้อยกรัมอะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เขาเดือดมะเขือเทศสุกอีกนิดนึงก็ใช้ได้เลยค่ะ ค่ะพอแล้วนะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานทานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกอ่องบ้านย่าเป็นยังไงคะเพื่อนเพื่อนๆคะหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ เพื่อนๆที่บ้านทานกับอะไรคะน้ำพริกอ่องนะคะบ้านย่าก็ผักชีนะคะเป็นหลักแล้วก็แตงกวานะคะผักดิบแครอทแล้วก็อ่า ผักกาดขาวนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะทำไม่ยากแล้วก็อร่อยค่ะสูตรนี้อร่อย อร่อยจริงๆค่ะไม่ได้โกหกเพราะว่าย่าก็ไปลองหมดแล้วอะใส่อันนี้ใส่อันนั้นลองหมายถึงว่าไปที่อื่นก็ไปทำไปทานของเขา ไม่ใช่ว่าเราทำกับข้าวเป็นไปที่ไหนเราก็ไม่ทานยิ่งเราอยากรู้ค่ะทำเป็นเราก็ยิ่งอยากรู้ว่าเขาทำเหมือนเราไหมของเราอร่อยหรือของเขาอร่อยถ้าของเขาอร่อยเราก็ปรับปรุงทำตามเขาของเราอร่อยเราก็ทำเหมือนเดิมของเราอย่างนั้นนะคะของของอะไรก็ช่างเราต้องเกิดจากการเรียนรู้เนาะ เรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆจากการเรากินก็คือประสบการณ์ของเราเหมือนกันค่ะเพื่อมาปรับปรุงให้เรารู้แล้วก็สอนลูกสอนหลานเราต่อไปประมาณนั้นนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามย่าด้วยนะคะขอบคุณที่ดูคลิปย่าจนจบนะคะขอบคุณค่ะ